วิ่งเยอะ เนี่ยหน้าบ้านหนูพี่ลาน นี่ข้าวหนูกองไว้เห็นไหมสีฟ้าๆน่ะหนูไปสิ เสียงโฆษณา เนี่ยอันปลาสุ เอามากวดหญ้าก่อน นี่เก็บเสร็จแล้วนี่ข้าวเหนียวเก็บเสร็จแล้วใส่เบิ่งเด้อ ข้าวเหนียวเสร็จแล้วเนี่ย ค่ะบรรยากาศดีค่ะ ข้างๆก็จะเป็นบวบหมดเลย บ้านป้าอยู่ติดกัน นี่บ้า กิจกรรมประจำวันนึ่งข้าว นี่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวได้20สอบ แต่ว่าอัน ข้าวเจ้า อันปลาสุ เอามากวดหญ้าก่อน นี่เก็บเสร็จแล้วนี่ข้าวเหนียวเก็บเสร็จแล้วใส่เบิ่งเด้อ ข้าวเหนียวเสร็จแล้วเนี่ยกับข้าวเลย วันนี้ได้อะไรเด็กน้อยกินเนาะพี่ลานเนาะ ได้ไม่ถึง20กระสอบได้แค่12 13ข้าวไม่เป็น กินข้าวเจ้าเอาเนาะข้าวเจ้ากันดูดไปเกี่ยวมาเมื่อวาน เนี่ย งานหนูยังไม่เสร็จเลยเนี่ย นี่ข้าวเจ้าได้18กันเย็นเย็นเย็นตอนเช้าจะเย็นมากเลย อากาศเย็นกำลังพอดีไม่หนาวพอดีเลยค่ะ ต้องเอาออกถ้าไม่เอาออกมันจะอันตรายเนาะ <coughs> มะละกออีกหน่อย อยู่บ้านกินไม่หมดเลยจ้าอะไรคะเยอะเยอะเยอะมาก <laughs> ก็นี่แหละที่อยู่เป็นเพื่อนคุณทิชาเนี่ยคุณทิชามาเล่นด้วยนะเก็บผ่านมามั่งแกเห็นกันเลย สวัสดีค่ะ อากาศเย็นบ่นี่บ่เย็นแห้งพอดีเนาะ เปิดการมองเห็นค่ะพี่น้อง หนึ่งเขาอยู่ใน เล็กน้อยยุดมานี่ สวัสดีค่ะ พี่สำราญ เปิดการมองเห็น นะพัฒนาไม่ได้ปลูกนะ นี่ ดกมากเลย นี่ บวบค่ะ อร่อยนะ บวบนี่อร่อยนะ สู้ๆ อยู่กับอย่างนี้แหละ ชีวิตตื่นเช้ามาบ้านนอกเราเนี่ย มันใส่ไข่พัฒนาชอบ ตรงนี้ก็ขึ้นเองเนี่ย ไม่ได้ปลูกนะมะเขือเนี่ย นี่ สีดวงตาค่ะ สีดวงตาอยู่กับพัฒนาอยู่ตอนนี้ขอบคุณนะคะสำหรับสีดวงตานะลูกเล็กๆอ่ะ ค่ะบรรยากาศดีค่ะ ข้างๆก็จะเป็นบวบหมดเลย บ้านป้าอยู่ติดกัน นี่ เขาก็ไม่เกี่ยวหรอกป้าบ่ได้ตากหรอก สวัสดีค่ะป้าสุกัญญา เกี่ยวข้าวไม่ได้ตากค่ะข้าวนู้นเก็บเข้าเล่า มีวิวให้ชมเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ไปเลยไปเลยอย่าไล่กันไปใส่แกเพิ่งตื่นหรือเปล่าคุณทิชาเนี่ย ตื่นแต่เช้าเขาบอกว่าเราตื่นแต่เช้า แต่ส่วนมาก บ้าน เป็น10 กว่าปีแล้วยังไม่เป็นลูกให้เลย มีอยู่3 ต้นเรียงกันไปนู่น4 ต้นกับต้นเล็กๆเนี่ย10 กว่าปีแล้วไม่ยัง ข้าวเหนียวได้20 กระสอบไร่เดียวน่ะ ปกติน่ะ ถ้าสัญญาณเน็ตดีก็จะไปไล่ทุ่งนาทุ่งนาก็ไม่มีอะไรให้ไล่แล้ว ข้าวก็เกี่ยวหมดแล้วไม่มีวิวให้ชมแล้ว ข้าวเหนียวได้20 กระสอบไร่เดียวน่ะ ปกติน่ะจะอยู่เด้อ อากาศดีดี หมู่บ้านหนูเนี่ยเข้ามาเป็นไม่กี่หลังก็ถึงบ้านหนูแล้วพี่ลานเนี่ยมาเที่ยวหาหนูไม่ยากหาไม่ยากมีคอกไก่ มีบวบเต็มเลยกำลังเป็นลูกเต็มเลย ขึ้นเองไม่ได้ปลูกอ่ะพัฒนาไม่ได้ปลูก นี่ก็อาจจะเป็น จะได้มีเวลาไปดูเพื่อนบ้านอื่นด้วย พอดีแหละลงจากนี้เราก็จะได้มีเวลาว่างไปดูคนอื่นด้วย กินด้วยกันเด้อพี่น้อง กินด้วยกันได้จ้า ต้นนี้มันตายแล้ว ต้องรอดูไปเรื่อยมันจะลงยังไงเนี่ยถ้ามันไม่ผุมันคงไม่ลงเนาะกลัวมันลงมาใส่บ้านดูแลยายก่อนจ้า พัฒนานั่งก้มเลยจิ้มจิ้มจิ้มไปได้หลายบ้านอยู่ ไปได้เยอะแล้วแล้วก็ลงภาพนิ่งเรียบร้อยตอนเช้าลงภาพนิ่งตาให้ <laughs> ก็จะมีน้องเจีย นายุ้ยนี่ไงเนาะอยู่บ้านกินไม่ไปหมดเลยจ้า ก็ไม่ได้ขายของก็หาของห้าง รถรับซื้อของเก่า เสียงเข้าเครื่องไหมเนาะ ต้องเอาออกถ้าไม่เอาออกมันจะอันตรายเนาะ <coughs> มะละกออีกหน่อย สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ พัฒนาของทิพย์มาแล้วนะคะ เปิดการมองเห็นตอนเช้าๆค่ะ ยิ่งยาวไปถึง 3-4 โมงเลยทีนี้ เดี๋ยวจะได้แวะไปเยี่ยมบ้านเพื่อนบ้านหลังไหนที่ขึ้น ขอบคุณนะคะ นายุ้ยนะหนูจะเดินเข้าหาเขา <laughs> ธรรมชาติอ่ะพี่มาร์คก็ชอบอย่างนี้ เดี๋ยวก็จะได้ปลูกของแล้วพี่ลานเนี่ย หน่อไม้หลังบ้านกอไผ่หลังบ้าน บรรยากาศ เดี๋ยวปีใหม่น้องก็ได้เครื่องใหม่แล้วหนูก็จะเป็นของหนูแล้วทีนี้ หนูก็จะได้ช่วยเพื่อนได้เต็มที่แล้ว ปีใหม่ เดินรอเวลามันเมื่อไหร่มันจะถึงเนาะครึ่งชั่วโมงมันนานนานถ้าไม่มีเพื่อนเข้ามาน่ะ ถ้ามันไม่มีคอมเมนต์มันก็เหมือนช้ามากเลยมี กล้วยดิ เข้าไปไม่ได้กลัวสัญญาณมันหลุด นี่ข้างหลังตรงนี้ก็มี สองต้น แต่ว่ามันก็จะไม่ค่อยดังเท่าไหร่ตอนเช้าไล่ได้อยู่ข้างนอก มันจะไม่ค่อยเสียงดังเท่าไหร่ พี่ชา สดชื่นออกมาสูดอากาศเย็นๆวิวสวยไหมคะหลังบ้าน ก็จะประมาณนี้ค่ะ มันอร่อยนะกินกับน้ำพริกปลาทู ก็จะได้เวลาลงแล้วนะคะ30พอดีต้องไปกู้คืนเนาะต้องไปให้ช่างเขากู้ให้เนาะ <laughs> ต้องไปหาช่าง ต้องไปที่ร้านเลย ฝนไม่ตกมันก็เริ่มจะแห้งตามไอ้นี่แหละนี่ท้ายลูกอยู่เนี่ย อีก 2-3 วันก็ใหญ่แล้วนะมีลูก เขือ มันขึ้นของมันเองนะไม่ได้ปลูกมะเขือเนี่ย <laughs> เวลาหน้าฝนนะมันจะ แต่ว่ามันก็จะไม่ค่อยดังเท่าไหร่ตอนเช้าไล่ได้อยู่ข้างนอก มันจะไม่ค่อยเสียงดังเท่าไหร่ พัฒนานั่งก้มเลย จิ้มจิ้มจิ้มไปได้หลายบ้านอยู่ ไปได้เยอะแล้วแล้วก็ลงภาพนิ่งเรียบร้อย ตอนเช้าลงภาพนิ่ง อากาศดีนะคุณทิชาดูดิจะพาดูวิวนะ พาดูวิวนะหลังบ้านพัฒนาก็เป็นพัฒนาทองทิพย์นะคะ ข้างนอกนู่นก็จะเป็นทางถนน ชมวิวทิวทัศน์ค่ะ เปิด อีก1 นาทีนะยุ้ยใกล้แล้ว ป้าสุ มาเก็บบวบไปกินเด้อยุ้ยน้องเจียกับน้าคอลลาเจนแล้วก็ป้าสุ สีดวงตาแล้วก็คุณ ทิชาค่ะ ที่เข้ามาทัก อากาศดีนะคุณทิชาดูดิจะพาดูวิวนะ พาดูวิวนะหลังบ้านพัฒนาก็จะ มีวิวให้ชมเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ไปเลยไปเลยอย่าไล่กันไป ทำกับข้าวก็เปิดได้เนี่ยที่ลานเนี่ย <laughs> อยู่ในครัวล้างจานมั่งนึ่งข้าวมั่ง ส่งยอดพี่มาร์คทุกวัน เอ้ยส่งงาน <laughs> ไม่มีวิวหนูก็ถ่ายแต่แถวนี้แหละส่งเนี่ยวิวสวยมากเลยเห็นไหมกินลูกไม่มีลูกไม่เป็นลูกให้เลยกระต้นกระท้อน นี่วิวสวยๆ ตื่นเช้ามาหนูก็เอาวิวตรงนี้